คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่มีหลาย ๆ โปรเจกต์อยากทำให้สำเร็จแต่ ทำไปสักพักแล้วก็ล้มเลิกทำไปสักพักคุณก็กลับมาอยู่ที่เดิม การที่คุณเป็นแบบนี้นะคะ หญิงไปหาข้อมูลค่ะว่าทำยังไงเวลาที่เราต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยทำยังไงเวลาที่คนที่มีหลาย ๆ โปรเจกต์เนี่ยทำยังไงเขาถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ได้ตามเป้า ข้อมูลนี้นะคะหญิงได้มาจากโทนี่โรบินส์โทนี่โรบินส์เนี่ยบอกว่าเวลาคนเราอ่ะจะทำอะไรให้มันแบบ achieve อ่ะให้มันประสบความสำเร็จได้เนี่ยนอกจากการที่มีแรงกระตุ้นมี inspiration แล้วอ่ะมันต้องมีพลังงานด้วยก็คือ energy energy เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ พลังงาน การเคลื่อนตัวการเคลื่อนไหวนะ energy หญิงจะบอกอธิบายอย่างนี้ energy ที่เขาบอกเนี่ยมันจะเป็น 2 อย่างก็คือทั้ง physical คือด้านร่างกาย แล้วก็ทั้งmental ด้านจิตใจ เวลาร่างกายเนี่ยคุณสังเกตไหมว่า โทนี่โรบินส์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาให้คำปรึกษาหรือว่าบรรยาย ให้กับคนที่ระดับโลกอ่ะ จะมีการปรบมือ มีการ ให้แบบเคลื่อนไหวอ่ะให้มีการขยับร่างกาย เพราะว่าเวลาคนขยับร่างกายเนี่ย มันจะทำให้พลังงานเราเพิ่มขึ้นถูกไหมคะเหมือนกับเราออกกำลังกายเงี้ยพลังงานเราก็เพิ่มขึ้น คุณลองดูสิถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆ กับการที่คุณแบบขยับตัวอย่างเงี้ยมันจะให้คุณมีพลังงานมี energy มากขึ้น แล้วเวลาที่ ด้าน mental หรือว่าด้านจิตใจอ่ะพลังงานจิตใจก็คือ เวลาที่อยู่กับกลุ่มคนหรือว่าอยู่กับ คำพูด มุมมองที่มันเป็นบวกมุมมองที่มันเป็นไปได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นการเสริมทางด้านจิตใจให้เราแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นทุก ๆ อย่างเป็นไปได้ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ ซึ่งสองอย่างนี้พอมารวมกันน่ะมันทำให้คนที่มี สิ่งเหล่านี้ทำอะไรเขาจะประสบความสำเร็จ แล้วก็นอกจาก2อย่างนี้นะคะ คุณก็ต้อง training ด้วย training ก็คือการที่คุณแบบทำมันอะ พร้อมกับคุณต้องเรียนรู้ว่าถ้าคุณจะทำตัวนี้ให้มันสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้ skill อะไรบ้าง นี่แหละเป็นองค์ประกอบที่คนประสบความสำเร็จอะค่ะเขา มีทั้ง ร่างกาย มีทั้งจิตใจ มีทั้งกระบวนการ พอรู้ข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ หญิงหวังว่าพวกคุณจะนำข้อมูลแบบนี้ไปปรับใช้กับตัวคุณเอง แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ